โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง บ้านคลองแปด หมู่ที่ 4 ตำบลข้าวงาม อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บ้านคลองแปด หมู่ที่ 4 เป็นหมู่บ้านหนึ่งในตำบลข้าวงาม อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีพื้นที่ทั้งหมด 2,266 ไร่ จำนวนครัวเรือนทั้งหมด 193 ครัวเรือน โดยเป็นพื้นที่การเกษตรจำนวน 753.25 ไร่ ครัวเรือนเกษตรกร 43 ครัวเรือน สินค้าเกษตรที่สำคัญในชุมชนได้แก่ ข้าว โดยมีพื้นที่เพาะปลูกอยู่ที่ 704.25 ไร่ ในการวิเคราะห์ชุมชนเพื่อการขับเคลื่อนการเกษตรสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ตามที่ทราบแล้วว่าชุมชนนี้มีสินค้าเกษตรหลักได้แก่ข้าว ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะทำการเพาะปลูกข้าว อันเป็นอาชีพหลักที่ก่อให้เกิดรายได้ในชุมชน ซึ่งจากการจัดเวทีชุมชนเกษตรกรส่วนใหญ่ก็มักจะประสบปัญหาในเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าปุ๋ยยา และสารเคมี ซึ่งถือเป็นต้นทุนหลักในการทำการเกษตรของเกษตรกร โดยจากปัญหาดังกล่าวทำให้เกษตรกรกลุ่มเล็กๆ ในชุมชนได้เกิดแนวคิดที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ใช้เอง เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิต โดยการได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากหน่วยงานของภาครัฐ นำมาสู่กระบวนการผลิตและคัดแยกเมล็ดพันธุ์เพื่อใช้เองในชุมชน และจำหน่ายให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ข้างเคียง ในการขยายผลความสำเร็จนี้สู่ชุมชน จึงนำมาสู่แนวทางในการจัดทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว โดยมีเป้าหมายเพื่อขยายผลในการพัฒนากระบวนการผลิตข้าว เพื่อนำมาสู่การเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวและข้าวเปลือกไก่ชน ให้แก่เกษตรกรในชุมชน เพื่อขยายผลการดำเนินงาน เกิดการลดต้นทุน และสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรได้ต่อไป